สวัสดีค่ะสายเนื้อ วันนี้เราก็มาพบกับเมนูเนื้อเนื้อกันนะคะ วันนี้เราจะมาย่างเสือกันค่ะ แล้วเราก็พามาเที่ยวเขียงเนื้อกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาเจอเนื้อเศษเยอะมากเลย เราก็เลยทำเมนูย่างเสือกันเลยดีกว่า เราก็เลือกชิ้นแบบที่เราชอบนะคะ ติดมันหน่อยๆ ไม่หน่อยอะค่ะ ติดมันเยอะมาก แล้วเราก็มาหมักเนื้อกันนะคะ ใส่ซอสหอยค่ะ ผงปรุงรสผงนัวอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะคะ แล้วแต่ความชอบ แล้วก็ใส่พริกไทยจ้า น้ำตาลนิดนึง แล้วก็คลุกเคล้าหมักเนื้อให้เข้ากันนะคะ ระหว่างที่เราหมักเนื้อเราก็มาล้างผักกันเลย ผักนี้ก็ได้มาในราคา 20 บาทนะคะ ก็คือได้เยอะมาก ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะคะ ก็มาย่างเนื้อกันจ้า ก็ย่างไปเรื่อยๆเลยนะคะ และนี่ก็คือผักที่เราเพิ่งล้างเมื่อกี้นะคะ วันนี้เราจะกินย่างเสือกับผักสดๆกันนะคะ ก็หลังจากที่รอมานิดนึงนะคะ ก็เริ่มหิวทนไม่ไหวแล้ว ก็ซดเลยจ้า อันนี้ก็คือแจ่วขมๆเลยนะคะ แบบจิ้มมันไม่สะใจ ก็ต้องตักซดไปเลยจ้า แล้วก็กินกับผักกรอบๆนะคะ มีกระเทียมด้วย ก็นั่งทานไปเรื่อยๆนะคะ ก็ย่างไปด้วย นั่งทานไปด้วย ก็คือชิมคำไหน ซดขมๆ ก็อร่อยคำนั้นนะคะ ก็กินไปเรื่อยๆเลย ดูจากท่าซดแล้วก็คงจะอร่อยมากนะคะสำหรับคนกิน คนพากย์อยู่ตอนนี้ก็หิวอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ก็ดูกินไปนะคะ ก็หิวไปด้วย ตอนนี้ก็เริ่มหิวอีกแล้วนะคะเนี่ย